กล่าวถึงนางวันทองเมื่อมาอยู่กับขุนช้าง ต้องอยู่ด้วยความจำทน เพราะนางนั้นท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว นางวันทองตั้งท้องได้สิบเดือน ก็ปวดท้องจะคลอดลูก ขุนช้างเห็นดังนั้น ก็เรียกหาคนใช้และหมอตำแยอลหม่าน นางวันทองให้กำเนิดบุตรชาย และตั้งชื่อให้ว่าพลายงาม ยิ่งโตขึ้น พลายงามยิ่งมีหน้าตาคล้ายขุนแผน เมื่อขุนช้างรู้ว่าไม่ใช่ลูกของตน ก็คิดแค้น วางแผนลวงพลายงามไปฆ่า
Okay.
ต่อมานางวันทองล้มป่วย ขุนช้างเห็นเป็นโอกาส จึงชวนพลายงามเข้าไปในป่าชมสัตว์ป่าน้อยใหญ่ พอถึงกลางป่า ขุนช้างก็ทำร้ายพลายงาม ผีพรายของขุนแผนมาช่วยพลายงามไว้ แล้วเป่ามนต์ให้พลายงามตื่น ผีพรายมาเข้าฝันนางวันทอง ทำให้นางฝันเห็นพลายงามกำลังถูกทำร้าย นางวันทองรีบออกตามหาลูกด้วยความเป็นห่วง เมื่อนางเห็นลูกก็เข้าไปกอดด้วยความดีใจ พลายงามเล่าให้แม่ฟังว่าถูกขุนช้างลวงมาทำร้าย นางวันทองจึงเล่าความจริงให้ลูกฟังว่า พ่อที่แท้จริงของพลายงามคือขุนแผน ตอนนี้ถูกจำคุกอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา เมื่อเกิดเหตุเช่นนี้ พลายงามคงอยู่บ้านกับมารดาต่อไปไม่ได้ นางวันทองจึงพาพลายงามไปส่งที่ท่าเกวียน ให้พลายงามเดินทางไปหาย่าทองประศรีที่เมืองกาญจนบุรี สองแม่ลูกอำลากันอย่างเศร้าสร้อย เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจาก ต้องพลัดพรากจากไปเพราะไอ้ขุน เที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือน พลายงามเดินทางตามลำพัง แวะพักค้างคืนที่วัดต่างๆ ระหว่างทาง จนมาถึงเมืองกาญจนบุรี พอถึงบ้านนางทองประศรี พลายงามก็ออกอุบายปีนต้นมะยมหวาน หวังให้นางทองประศรีมาเห็น แล้วจะเล่าความจริงให้ฟัง นางทองประศรีออกมาไล่ทุบตี จนเมื่อไต่ถามกันจึงรู้ว่าเป็นหลาน นางทองประศรีทำขวัญให้พลายงาม พลายงามจึงขอให้ย่าพาไปหาพ่อที่กรุงศรีอยุธยา นางทองประศรีก็รับปากว่าพรุ่งนี้จะพาไปหาขุนแผน ฝ่ายขุนแผนตั้งแต่ติดคุก ก็สานกระทายขาย เมื่อเห็นแม่มาหา ก็ถามไถ่ความเป็นมา จึงรู้ว่าพลายงามคือลูกของตน นางทองประศรีเล่าเรื่องต่างๆให้ขุนแผนฟัง ขุนแผนสงสารลูกและโกรธขุนช้างมาก จะไปฆ่าขุนช้าง แต่นางทองประศรีได้ห้ามไว้ ขุนแผนจึงฝากพลายงามไว้กับนางทองประศรี ให้พลายงามได้เล่าเรียนเขียนอ่าน
Okay.
พลายงามได้เรียนหนังสือและคาถาอาคมจนแตกฉานไม่ด้อยไปกว่าขุนแผน เมื่อพลายงามอายุได้สิบสามปี จึงได้จัดพิธีโกนจุกตามประเพณี วันรุ่งขึ้น พลายงามก็เดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยาเพื่อพบกับขุนแผน
ไป เอาไปพาไปหาขุนแผน พาขุนแผนเข้าไป
ขุนแผนพาพลายงามไปฝากไว้กับจมื่นศรีเพื่อให้พาไปถวายตัวกับพระพันวษา
อ่าโอเค
จมื่นศรีพิจารณาพลายงาม เห็นเป็นเด็กฉลาด จึงรับไว้ในบ้านเป็นนักเรียนประจำ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
จมื่นศรีเห็นว่าพลายงามจะเข้าถวายตัว ก็สอนเรื่องเกี่ยวกับพระกำหนดกฎหมาย ราชาศัพท์ และเรื่องอื่นๆ ที่เกี่ยวกับราชการให้กับพลายงาม
ขุนแผนเข้ามา ไปเรียน
จมื่นศรีพาพลายงามไปถวายตัวต่อพระพันวษา จมื่นศรีกราบทูลต่อพระพันวษาว่า พลายงามเป็นบุตรของขุนแผน หลานนางทองประศรี มีความรู้ เรียบร้อย อยากจะรับใช้เบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระพันวษามองพลายงามด้วยความสงสาร แต่ด้วยเคราะห์กรรมที่ขุนแผนเคยก่อไว้ ดลพระทัยให้พระพันวษาไม่ได้ตอบรับ พลายงามจึงไม่ได้รับราชการในครานั้น พลายงามอยู่รับใช้จมื่นศรีจนได้เป็นมหาดเล็ก ขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ต่างก็รักใคร่เอ็นดูพลายงาม